เดี๋ยวอ่านโจทย์ให้อ่ะ ข้อนี้บอกว่า ถ้า x y z เนี่ยสอดคล้องกับระบบสมการนี้ก็คือให้ระบบสมการ3สมการ3ตัวแปรมา x y z แต่ว่าดันมี a b c โผล่เข้ามานะครับมี a b c โผล่เข้ามาด้วย โดยที่ determinant ของไอ้ตัวเนี้ย แหละอันนี้เท่ากับว่าเสมือนว่าให้ค่า a b c มาเห็นปะ เสมือนว่าให้ค่า a b c มานะครับ determinant ของไอ้ตัวเนี้ย ลบ2ลบ1ลบ2แล้วก็2 2 4นะฮะแล้วก็ a b c ซึ่ง a b c เป็นตัวเลขแน่ๆนะครับอาจจะเป็น1 5 6อะไรเงี้ยนะฮะ คิดเดตออกมาได้24นะครับ เวลาคิดเดตก็คือให้เราต่อเลขใช่เปล่าคือต่อตรงนี้เป็นเลข2เลข2เลข a ลบ1 2แล้ว b แล้วก็คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบคูณยัง แล้วก็คิดเลขออกมาจะได้24เพราะนั้นเขาถามว่าค่า x มีค่าเป็นเท่าใด มีค่าเป็นเท่าใดก็คือให้หาค่า x เนี่ยเนาะ ดูช้อยก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับช้อยก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก มีค่าลบด้วย4 4ซะเยอะเชียวเพราะนั้นถ้าให้พี่เดานะ ถ้าให้เดาพี่ว่ามันจะต้องตอบ ต้องมีเลข4แน่เลย <laughs> ถูกไหม มีเลข4แน่เลย ข้อ4ไม่ตอบหรอก เลือกเอาว่าจะเป็น4ส่วน5หรือ4เฉยๆแล้วบวกหรือลบนะครับ คิดยังไงเนี่ยข้อเนี้ย เธอว่าคิดยังไง แน่นอนมันใช้ระบบสมการแน่ๆหรือว่า จำได้ไหมไอ้เมทริกแต่งเติมอะ เมทริกระบบสมการอะ ที่มีเมทริกอยู่2ก้อนอะแล้วมาคูณ แถวคูณหลักอะแถวคูณหลักอะ เราจะได้ ABC อะ เสร็จแล้วพอเราได้เมทริกอันนั้นแล้วอะ เราค่อยมาหา det A ซึ่งโจทย์มันให้ det A มา เท่ากับ24ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องใช้หลักการของเมทริกแต่งเติมแต่งไปแต่งมานะฮะ อือฮึ แล้วก็จะออก จะ ลองทำไหม หรือจะดูเฉลย
แล้วแต่เลย
มาเอาแล้วแต่คนเรียนดิ
ไม่ไปดูเลย
เอาดูเลยมา อันนี้มันเป็นข้อที่ เราพอจะรู้วิธีการถูกป่ะ เพราะว่าเราเรียนมาแต่ว่าข้อนี้ ไอสิ่งที่เราเรียนกับสิ่งที่เขาถามอ่ะมันไม่ได้แมทกันซะทีเดียวอ่ะ เพราะนั้นถ้าเกิดโจทย์ประเภทนี้เราเคยทำเราเจอรอบสองเราน่าจะทำได้ไม่ได้ยาก แต่ถ้าเราเจอรอบแรกเราจะงงๆเพราะว่าเรารู้แค่วิธีแต่เราไม่เคยเจอโจทย์อย่างนี้ถูกไหม อ่ะไปดูเฉลยกันเลยก็ได้ไป เฮ้ยไม่ใช่ตัวคำตอบเฉลยนี่ ค่อยๆไปนะ ขั้นแรกเขาบอกว่า แปลงระบบสมการเชิงเส้นอ่ะให้เป็นสมการเมทริกซ์ก่อน โดยใช้กฎของคราเมอร์หาค่า x คราเมอร์ก็เป็นกฎหนึ่งตอนที่เรียนใช่ป่ะแต่ใช้ยังไงอย่าเพิ่งไปสนใจมัน ดูตรงนี้ก่อน จากระบบสมการที่โจทย์กำหนดให้อ่ะ นำสัมประสิทธิ์มาเขียนเป็นเมทริกซ์ A อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้วแล้วเราเรียนถูกไหม สัมประสิทธิ์มาเขียนเป็นเมทริกซ์ A คูณกับตัวแปรแนวตั้งก็คือ x y z จะได้คำตอบเป็นเมทริกซ์ B ก็คือแนวนอนก็คือได้สภาพนี้ เอาแค่บรรทัดนี้ก่อนอันนี้โอเคไหม อันนี้คืออะไรรู้ไหม เอาแค่บรรทัดนี้ก่อนเอาทีละส่วน อันนี้คืออะไรรู้ไหม
ไม่
ไม่ค่อยเอาไม่ค่อยจะทำให้ดูนะฮะ อันนี้ นักเรียนทุกคนที่เรียนเรื่องเมทริกซ์ในบทนี้ต้องทำได้นะถ้าเกิดเธอไม่คุ้นชินเนี่ยแปลว่าเธอต้องกลับไปทบทวนเมทริกซ์นะครับ อันนี้เวลาที่เราคูณเราจะใช้แถวคูณหลัก มันก็คือ 2x บวก y บวก 2z เท่ากับ a เห็นไหม เห็นไหม แถวคูณหลักอะ แถวที่2ครับคูณหลัก ก็คือ x บวก y ลบ z เท่ากับ b boy ครับผม โอเคไหม แถวที่3ครับก็เอาแถวคูณหลัก ก็คือ 3x บวก 2y ลบ 2z เท่ากับ c cat ครับผม สรุปแล้วเมทริกซ์รูปนี้มันคืออะไรฮะ มันก็คือสมการที่โจทย์กำหนดถูกเปล่า นี่ไง
อือฮึ <laughs>
ไหนอะเดี๋ยวไปไหนแล้ว นี่ ใช่ไม่ใช่ ตรงไหมเนี่ย2 y 2 z อ๋อฮะ x y ลบ z เท่ากับ b ซึ่งการเขียนสมการ อันเนี้ยสมการตัวแปรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะระบบสมการเนี่ยให้เป็นเมทริกซ์อ่ะ มันคือสิ่งที่เราต้องรู้ไงแล้วเดี๋ยวเราจะใช้กฎของเครเมอร์หรือว่าจะใช้อะไรเมทริกซ์แต่งเติมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อที่แก้สมการอันนี้ get ยังจำได้ยังว่านี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราเรียนตอนที่เราเรียนเมทริกซ์
อืม
เรื่องสุดท้ายเลย เห็นไหมที่เขาบอกว่าเมทริกซ์มาช่วยแก้สมการอะนะครับ นะ เพราะนั้นไปต่อแล้วนะ เอาล่ะเพราะนั้นเราก็จากสมการเราก็เขียนได้เป็นอย่างนี้นะครับเขียนในรูปเมทริกซ์นะ ทีนี้เราจะมาใช้กฎของครามเมอร์ละ เขาบอกว่าคำนวณหาค่า x จะได้เท่ากับเนี่ย det a ที่ แทนแนวตั้งด้วย abc เนี่ยหารด้วย det a ครับผม อันนี้คือสูตรนะ <laughs> อันนี้คือสูตร จะหาค่า x ใช่ไหม หาค่า x ก็ แทนแนวตั้งตรงนี้ แทนแนวตั้งตรงนี้ เพราะว่าแนวตั้งอ่ะมันก็คือตัวแทนของค่า x แทนด้วยผลอ่ะ abc ใส่เข้าไปนี่ นะครับ หารด้วยทั้งหมด หารด้วยตัวเดิมอ่ะ หารด้วยตัวเดิมอันนี้จะได้ค่า x ออกมา เห็นไหม นี่เป็นสูตรนี่เป็นสูตร นะฮะอันนี้เป็นสูตรเพราะนั้นทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าอยากจะหาค่า y ให้ทำไงครับถ้าอยากจะหาค่า y ให้ทำไง
ก็
หลักที่สอง
ใช้แถวนั้นค่ะ
หลักไม่ใช่แถวชื่อว่าหลัก
ค่ะ
ใช่ไหม หลักที่สองให้แทนด้วย abc ถูกป่ะ และไอ้นี่ก็เป็นเลขเดิมนะไอ้นี่เป็นเลขเดิมแล้วก็หารด้วยเลขเดิมนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นหาค่า x ก็ใช้สูตรนี้นะใช้สูตรกฎเครเมอร์แหละใช้สูตรเครเมอร์ ใส่เข้าไป ทีนี้det a คือไอตัวล่างอ่ะหาได้ ก็คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบถูกปะ นะฮะ ได้ det เท่ากับลบ3นะครับได้ det เท่ากับลบ3ทีนี้โจทย์เมื่อกี้มันให้อะไรมาเท่ากับ24วะไหนดูดิ อ๋อให้ det ตัวนี้มาแต่ตัวนี้ไม่ใช่ det ที่เราคิดถูกไหมฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ det ที่เราคิดแต่ตัวนี้มันมีประโยชน์เดี๋ยวทำให้ดู นะฮะ ตกลง det a จริงๆคือเลข3นะครับ det a จริงๆคือเลขลบ3นะ ทีนี้โจทย์สิ่งที่โจทย์ให้มา เราจะต้องทำการเรียกว่าการจัดรูป determinant นะครับในสิ่งที่โจทย์ให้มา ให้ตรงกับเมทริกซ์ที่อยู่ในกฎของเคเมอร์ คือมันให้มาเป็นไอ้นี่เห็นเปล่า ให้มาตัวแรก นะครับ ให้มาตัวซ้ายนะ ต้องพยายามจัดรูปให้เป็นตัวขวา นะครับ พยายามทำตัวซ้าย ให้เป็นตัวขวา ซึ่งน้องจะเห็นว่า มันไม่เหมือนกันเลยนี่ว่า <laughs> ถูกไหม มันไม่เหมือนกันเลยมีหนำซ้ำมันมีการสลับแถวกันหลักด้วยซ้ำไปคืออันนี้เป็นแถวที่3เห็นเปล่า A B C อ่ะ อันนี้ดันเป็นหลักที่1เห็นไหม A B C แปลว่าการจะทำให้ข้างซ้ายเนี้ย
อืม
เป็นข้างขวาได้อ่ะ เดี๋ยวต้องมีสิ่งที่เรียกว่า transpose transpose คืออะไรครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนแถวเป็นหลักใช่เป็นหลักเป็นแถวอะไรเงี้ย และยังไม่พอ และต้อง ใช้การดำเนินการอะไรบางอย่างกับไอ้พวกนี้ด้วยนะฮะ ต่อไปนี้คือวิธีการปั้นเมทริกซ์เรามาดูกัน เริ่มต้นเขาบอกว่าให้สลับแถวที่1กับ3ก่อนครับ จะทำให้เดตใหม่เนี่ยจะต้องคูณด้วยลบ1จากนั้นดึงตัวร่วม2ออกจากแถวที่2ครับ ปวดหัว <laughs> ค่อยๆทำนะค่อยๆดูนะ สลับแถวที่1กับ3สลับที่กันนะ1กับ3เครื่องหมายเดตอยู่เหมือนเดิมนะ แต่การสลับที่อย่างเงี้ย ทำให้ ค่าของเดตอ่ะ มันต้องคูณด้วยลบ1นะครับคูณด้วยลบ1เสร็จแล้วดึงตัวร่วม2ออกจากแถวที่2ครับดึงออกไปเลยดึงพัวออกไปการดึงตัวร่วมก็ต้องมีตัวร่วมโผล่มาข้างหน้าค่าเดตนะครับ เห็นไหมข้างหน้าก็กลายเป็นลบ2แล้วนะ แล้วตอนนี้ก็จะกลายเป็น A B C 1 1 2 2 ลบ1 2นะฮะ แล้วไงต่อ2 2 4 2 ลบ 1 ลบ 2ก็ยังไม่เหมือนนะยังไม่เหมือน เสร็จแล้วทำอะไรต่อ จากนั้น ทำการ transpose det ซึ่ง det ของ matrix ใหม่เนี่ยจะมีค่าเท่าเดิม หมายความว่า det เนี่ย transpose ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็อยู่ๆใส่เครื่องหมาย transpose ได้เลย พอใส่ transpose ปุ๊บแถวที่1จะกลายเป็นหลักที่1ครับก็อ่านใหม่ A B C แล้วเขียนแนวตั้ง A B C เห็นป่ะ แล้วก็1 2 1 1 2เนี่ยเขียนแนวตั้ง1 1 2แล้วก็2ลบ1ลบ2เขียนแนวตั้ง2ลบ1ลบ2โอเค เอาล่ะเราจะพบว่าก้อนเนี้ย ABC แนวตั้ง1 1 2 2ลบ1ลบ2เนี่ยเหมือนยังหวะ ไหน เหมือนแล้ว <laughs> ทำสองอย่างเหมือนเลย เห็นไหมฮะเหมือนแล้ว พอเหมือนแล้ว แล้วไง เขาบอกว่าเราจะเห็นว่าเมทริกซ์ด้านขวาของสมการด้านบนอ่ะตรงกันแล้วนะกับที่ใช้ในกฎของเครเมอร์ ซึ่งมันแทนค่าเท่ากับ24ครับ เพราะว่าโจทย์บอกใช่ป่ะว่า det รูปเนี้ยเท่ากับ24น้องก็แทน24ลงไป นะเนี่ยแทน24ลงไป24มันก็เลยเท่ากับลบ2คูณก้อนใช่ไหมล่ะ นะฮะย้ายข้างไปก็เลยได้ det ก้อนเนี้ยเท่ากับลบ12ครับ ทีนี้เราได้ละ ว่า det ก้อนเนี้ยลบ12และ det A คือลบ3เราก็แทนเข้าไปในสมการกฎของเครเมอร์ เนี่ยลบ12ส่วนด้วยลบ3คำตอบคือ4ครับคิดอย่างเงี้ยครับ แปลว่า ข้อนี้ความรู้ที่เราต้องจดในสมุดของเราเล่มสีเหลืองใช่ไหมเล่มสีอะไรนะสมุดเล่มนั้น
สีแบบ สอง
สีกล่องอะสมุดปกกล่องอ่ะ1กฎของเครเมอร์คืออะไรใช่ไหมฮะ กับ2คือการดำเนินการกับ det ที่ว่า transpose ได้ det ไม่เปลี่ยนดึงตัวร่วมมา det เปลี่ยน สลับแถวกันได้ แต่ว่า det ต้องคูณด้วยลบ1อะไรอย่างเงี้ย เอาละพี่หาให้ Cramer rule ไหนวะ ใช้แก้ระบบสมการใช่แล้ว แล้วไม่เป็นรหัสอย่างนี้อะพี่ อ๋อพี่ยังโหลดไม่เสร็จโอเคขอบคุณ อ่าฮะ วิธีการนี้เป็นวิธีที่ช่วยในการแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะฮะคิดค้นโดยนักคณิตศาสตร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ชื่อว่าอ่านยาก กาเบรียล
เกเบรียล
เคเมอร์นะฮะโหคิดมานานเป็น100 ปีแล้วนะเธอปีนี้ปี 2020 คิดมานานมากอะ การแก้ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรโดยใช้กฎของเครเมอร์ ก็ เป็นอย่างนี้แล้วก็ d แล้วไงคือแทนใช่ป่ะแทนหลัก1กับหลัก2ค่า x เหมือนกันนะแทนหลัก1ด้วย d แล้วก็แทนหลัก2ก็ได้ ค่า det ส่วน det มันคือ det ส่วน det นะฮะ ค่า x ก็แทนตัวแรกค่า y แทนตัวหลังนะครับ เมทริกซ์2คูณ2โอเคไม่มีปัญหาปกติแล้วเมทริกซ์2คูณ2เราไม่นิยมใช้ในการแทนเรื่องของ ระบบสมการถูกปะเพราะว่าฉันคิดมือง่ายกว่าใช่ไหม2คูณ2อ่ะ เรานิยมใช้กับเมทริกซ์3คูณ3ขึ้นไปนะขึ้นไปด้วยนะ
ระบบ dimension เหมือนคุ้มค่อย
ใช่ เพราะว่า ไอ้เมทริกซ์3คูณ3เนี่ยมันใช้ การดำเนินการทางเมทริกซ์เนี่ย แก้โจทย์ระบบสมการ3คูณ3ได้เลยใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบสมการแบบ4คูณ4หรือว่า5คูณ5นะครับ จะใช้เมทริกซ์ได้อะ น้องต้องไปหา det ให้ได้ซึ่งการหา det ของมิติที่เป็น4คูณ4กับ5คูณ5เคยทำยัง
น่าจะเคยแหละ
แบบปวดประสาทมากเพราะว่ามันต้องใช้ adjoint ใช่ป่ะใช้ cofactor ใช่ไหมคุณ นั่นแหละ นะฮะโอเค2คูณ2ไม่นิยมทำนี่ที่เราจะดูกันก็คืออันนี้นะครับ3ตัวแปรนะฮะ ขั้นแรกก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปสมการนี้ก่อนนะฮะเพราะนั้นสิ่งที่อยากจะให้จดเข้าไปในหนังสือของเธอคือสมการนี้เธอต้องเขียนเป็น เห็นไหม พอเขียนสมการนี้เป็นปุ๊บกฎของเครเมอร์คือตัวนี้เท่านั้นฮะเห็นป่ะเห็นป่ะ เพราะนั้นพี่จะแคปตรงนี้ให้เธอก่อนนะ พี่แคปอันนี้ให้ พี่ควรต้องแคปทั้งหมดสิ พี่ไปแคปเดี๋ยวๆทำไม อ๋อที่ไม่พอ โอเค พี่จะแคปตรงนี้ให้นะครับ หัวถึงนี่ เพื่อที่ให้เธอไปจดนะ พี่ก็จะวงส่วนที่สำคัญให้ก็คือตรงนี้ คือต้องเขียนสมการในรูปแบบนี้ให้ได้ก่อนถูกไหม และใช้กฎของเครเมอร์อยากได้ค่า x ก็นี่ไงเอา ค่าของตัว d อ่ะไปแทนในหลักที่1นะครับนะฮะ ถ้าค่า x เห็นไหม ก็หลักที่1นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย det a ถ้าอยากได้ตัว y ก็แทนในหลักที่2ส่วนด้วย det a อยากได้ตัว z ก็แทนในหลักที่3ส่วนด้วย det a เอาอันนี้ไป นะครับอันนี้จดนะจดเข้าไปในสมุดเถอะเนาะ เคยเรียนแล้วใช่ปะไอ้เคเมอร์ นะฮะ พี่อธิบายต่อนะ แล้วก็แก้สมการใช่ไหมเนี่ยก็คูณอันนี้วิธีคิดเดตธรรมดาใช่ป่ะคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะครับ แล้วก็ คิดแล้วก็ออกใช่ไหมนี่มีเท่านี้เองกฎของเครเมอร์ ระหว่างเธอจดพี่ก็จะหาอีกว่า สมบัติของเดตเหรอมันน่าจะเป็นสมบัตินะ เจอแล้ว นี่คือสมบัติของ determinant ครับ โชค เดี๋ยวนะ เหมือน capture ผิดวิธีนี่หว่า ต้องแคปในวิธีนี้ สมบัติของ determinant เมื่อกี้สมบัติที่เราใช้คือข้อ1 transpose เท่ากับตัวเดิม แล้วสมบัติที่เราใช้อีกตัวหนึ่งคือข้อ2ที่ดึงตัวร่วมมันออกมาเท่ากับ k แล้วเดนลบ1อยู่ไหนวะ โอ้ไม่มีสมบัติข้อนั้นว่ะ เป็นเมทริกซ์สามเหลี่ยม พิมพ์เข้าไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยหานะ สลับแถว เอาไปนี่คือสมบัติเดต มีแค่นี้ จริงๆแล้วในหน้านี้มันนอกจากเรื่อง det แล้วมันคุยถึงเรื่องของ determinant ที่มี มิติเกิน3คูณ3ด้วยก็คือใช้ adjoint เนี่ยใช้ตัวเนี้ย ใช้ a inverse เท่ากับเศษ1ส่วน det a คูณ adjoint a นะฮะ คือคุยถึงเรื่อง a inverse ด้วยถ้า2คูณ2ไม่มีปัญหา3คูณ3ไม่มีปัญหา แต่พอ4คูณ4ต้องใช้ minor และ cofactor นะฮะเพื่อที่จะหา adjoint matrix ซึ่งสิ่งเหล่านี้เรียนมาหมดแล้วถูกปะตอนนั้นก็คือทำตามขั้นตอนทำไปเรื่อยๆใช่ไหม มันข้อสอบมันไม่ได้ออกให้เราหาตรงๆหรอกครับแต่ว่ามันจะ หลอกถามเราว่าเรามีความรู้ใน สิ่งเหล่านี้ สักส่วนหนึ่งไหมเช่นแบบเราเข้าใจในเรื่องสมบัติของ determinant ไหมอะไรเงี้ย นี่คือความยากของโจทย์เลข เพราะว่า เวลาเรียนอ่ะเราเรียนทั้งมหาสมุทรเลยเราเรียนหมดเลยวิธีตกปลาใช่ไหมเราเรียนปลาเราเรียนเรือเราเรียนทะเล น้ำทะเลเค็มนู่นนี่นั่นแต่เวลาออกข้อสอบไม่ได้ถามเรื่องทะเลไม่ถามเรื่องปลามันถามว่า ยกตัวอย่างเช่น จับปลามาได้ตัวหนึ่งมีหนามตัวนี้คือปลาอะไรกินยังไงไม่ได้ถามว่าปลาอะไรนะถามว่ากินยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ป่ะเพราะฉะนั้นต้องทำโจทย์เยอะๆอ่ะ นะอันนี้ไปอีกอันเผื่ออารมณ์ดีๆจะเข้าไปดูนะครับ โอเคไหม